สวัสดีครับทุกท่านเช้าวันใหม่เป็นพระพรของพระเจ้าที่มาถึงชีวิตของเรานะครับเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับการทรงนำของพระองค์และเช้าวันใหม่ก็เป็นอีกวาระหนึ่งที่ทำให้เราได้พบกันเจอกันแล้วก็เริ่มต้นในการทำงานในส่วนของเราแต่ละคนนะครับขอบคุณพระเจ้าวันนี้ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาผมมีโอกาสได้นำคำว่าวาระนะครับมาแบ่งปันให้กับทุกๆท่านนะครับแล้วก็วันนี้จะเป็นวาระสุดท้ายแล้วนะครับ ห <laughs> มายถึงเรื่องวาระนี้จะเป็นเรื่องสุดท้ายละนะครับแต่ก็คงไม่ได้เป็นวาระสุดท้ายที่เราจะเจอกันเนาะนะครับเรื่องราววาระต่างๆถูกนำมาเขียนโดยพระธรรมปัญญาจารย์นะครับโดย คนที่ได้มองเห็นชีวิตสัจธรรมของชีวิตแล้วก็นำเรื่องราวดีๆต่างๆเหล่านี้มาเป็นบทเรียนให้กับเราทั้งหลายนะครับซึ่งแน่นอนว่าชีวิตของเราเนี่ยมีวาระต่างๆนะครับตั้งแต่ต้นจนถึงกระบวนการของการดำเนินชีวิตนะครับเราคิดว่า วาระในแต่ละวันของเรานะครับวาระในแต่ละช่วงชีวิตของเรานะครับตั้งแต่เกิดนะครับแล้วก็วาระเข้าไปโรงเรียน ใช่ไหมครับวาระทำงานวาระมีครอบครัววาระสารพัดสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นกับชีวิตของเราอยู่เสมอๆนะครับมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาถ้าเราปล่อยให้เป็น ไปแบบนั้นมันก็ ปล่อยเป็นไปตามธรรมชาติแต่ถ้าเราจะคิดอะไรบางอย่างให้มันได้บทเรียนเหมือนกับปัญญาจารย์ที่นำวาระต่างๆเหล่านี้มาให้กับเราได้คิดเราก็จะได้บทเรียนในแต่ละวันและปรับปรุงในการดำเนินชีวิตของเรานะครับวาระในวันนี้จากพระธรรมของพระเจ้าบอกว่ามีวาระรักและวาระเกลียดมีวาระสงครามและวาระสันติ นะครับ เรื่องราวการรักการเกลียดสงครามและสันตินะครับทั้งหมดเนี้ยสี่อันนี้ถูกนำมาปิดท้ายเรื่องวาระต่างๆจากพระธรรมปัญญาจารย์ เพื่อให้มนุษย์มีบทเรียนของชีวิตเริ่มต้นจากความรักของพระเจ้าและสุดท้าย มีสันติสุขโดยองค์พระเยซูคริสต์ นะครับนั่นคือกระบวนการและวาระต่างๆที่พระเจ้าปรารถนาอยากจะให้มนุษย์ได้ค้นพบถึงความรักของพระเจ้าและชีวิตที่มีสันติสุขในพระเจ้านะครับเมื่อมนุษย์ค้นพบความสุขที่แท้จริงของชีวิตของเขาจากพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้จะช่วยอะไรเราได้บ้างนะครับอย่างที่หนึ่ง ตัดสินใจเลือกเพื่อเราจะค้นหาสันติสุขที่แท้จริงของชีวิต การตัดสินใจเลือกนะครับทุกเรื่องราวมีวาระของมันเมื่อเราพบกับวาระสุดท้าย เราก็จะรู้ว่าอะไรที่เราควรจะเลือก นะครับถ้าเราถามว่าถ้ามีเวลาอยู่ในโลกนี้อีก3วัน เราจะเลือกทำอะไร ถ้าเรามีเวลาอยู่เหลือ1 เดือนเราจะเลือกทำอะไร มันก็เป็นวาระที่เราต้อง เลือกใช่ไหมครับเพื่อทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันดีที่สุดมันเหมาะสมที่สุดมันมีคุณค่าที่สุดสำหรับชีวิตของเรา พระธรรมตอนนี้บอกว่าถ้าเราจะค้นหาสันติสุขของพระเจ้าเราก็ต้องตัดสินใจเลือกอะไรครับเลือกระหว่างการรักกับการเกลียด นะครับสมัยผมเด็กๆนะมีเพลงเพลงหนึ่งนะครับเพลงนี้เนี่ย มีท่อนท่อนหนึ่ง ที่ร้องบอกว่า ทั้งรักและทั้งเกลียดสุมแน่นในหัวใจ โอ้แสดงว่าคนคนนี้ต้อง <laughs> มีอะไรที่เป็นสิ่งพิเศษ บางอย่างนะสำหรับความรู้สึกของคนที่ร้องหรือคนที่แต่งเพลงนี้นะครับจะรักก็ไม่สุดใจนะครับจะเกลียดก็ มันมีทั้งสองอย่างอยู่ด้วยกัน นะครับแต่ ทุกท่านครับจริงๆแล้วเราก็ต้องเลือกครับเพื่อความสุขของชีวิตไม่ว่าจะเป็นช่วงใดก็ตาม เราจะเลือกอะไรระหว่างการรักกับการเกลียด เพื่อค้นหาสันติสุข ให้กับชีวิตของเรา การเลือกของเราจะมีผลต่อการตัดสินใจและการกระทำในแต่ละวันของเรามากครับถ้าเราเลือกการรัก เราก็จะได้รับผลของความรัก นะครับถ้าเราเลือกที่จะเป็นคนที่รัก เราก็จะได้รับผลของการที่เราเป็นคนที่ให้ความรัก บางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยเรารักแล้วแต่เรายังเจอกับความเจ็บปวด เรายังเจอกับความเหนื่อยเรายังเจอกับการสูญเสียบางคนเสียทรัพย์สินบางคนเสียตำแหน่งหน้าที่การงานบางคนเสียชื่อเสียงเสียหลายสิ่งหลายอย่างไปก็เพราะว่าการเป็นคนเลือกที่จะรัก หลายคนจึงเจ็บช้ำหลายคนจึงเจ็บปวดหลายคนจึงไม่คิดที่จะ รักหรือเลือกที่จะแสดงความรัก เพราะว่าผลที่เกิดขึ้นนั้นมันทำให้เขารู้สึกสูญเสียและไม่มีคุณค่ากับความรักที่ได้กระทำออกไป แต่สุดท้ายครับเราก็ต้องกลับมาคิดว่าอย่าลืมว่าในที่สุดแล้ว แม้ว่าเราจะได้ความเจ็บปวดกลับคืนมาหรือสูญเสียอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่เราก็จะกลายเป็นคนที่ได้ชื่อว่าเป็นคนที่มีความรัก ผลที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราเป็นคนที่มีความรัก คนอื่นจะพูดกับเราได้ว่าเราเป็นคนที่มีความรักลูกๆครอบครัวเพื่อนร่วมงานจะพูดได้ว่าเราเป็นคนที่มีความรัก นั่นคือสิ่งที่มีคุณค่ามากกว่าสิ่งที่เราจะได้รับตอบแทนกลับมา เพราะว่าชีวิตของมนุษย์เราจะมีอะไรไปมากกว่าการที่เราได้เป็นคนกระทำสิ่งที่ดีๆให้กับผู้อื่น และถูกเรียกว่าเป็นคนที่มีความรัก เพราะฉะนั้นการตัดสินใจเลือกที่จะแสดงความรักหรือเลือกที่จะรักจึงเป็นการตัดสินใจที่มีคุณค่าเป็นการค้นหาสันติสุขโดยการเลือกที่จะแสดงความรัก แต่เราก็ต้องระมัดระวังครับเพราะว่าหลายครั้ง เราก็เอาความรักมาเป็นเหมือนพระเจ้า คิดว่าความรักทำได้ทุกอย่าง ความรักอะไรก็ตามถูกต้องทุกอย่าง แต่ ความรักไม่ได้เป็นพระเจ้าครับ แต่พระเจ้าต่างหากพระองค์เป็นความรักให้กับเราทั้งหลายทุกๆคน บางคนก็เอาเพียงแค่ความชอบและคิดว่านั่นคือความรัก แต่เราก็ต้องแยกแยะให้ออกว่าอันไหนคือความชอบอันไหนคือความรัก ก็ไม่เหมือนกัน บางทีมันก็อาจจะไปด้วยกันได้แต่มันก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นการเลือกที่จะรักเราก็ต้องคิดและก็ให้ดูว่านั่นเป็นสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาให้กับมนุษย์เราได้ทำ แม้ว่าการเลือกที่จะรักอย่างที่เคยบอกว่ามันเจ็บปวดมันสูญเสียมันหลายสิ่งหลายอย่างที่มันไม่น่าจะได้กลับมานะเพราะเราเป็นคนที่ให้ความรักอ่ะ คนอื่นน่าจะรักเราคนอื่นน่าจะดีกับเราเราน่าจะได้รับอะไรที่มันรักตอบแทนคืนมา แต่พี่น้องครับ พระเยซูคริสต์ ถูกตำหนิ พระเยซูคริสต์ถูกด่าว่าพระเยซูคริสต์ถูกจับไปตรึงบนไม้กางเขนพระเยซูคริสต์ถูกกระทำให้ตายบนไม้กางเขนแต่พระเยซูก็ไม่เลือกที่จะเกลียด พระเยซูก็ยังเลือกที่จะรัก และพระเยซูเป็นพระเจ้าที่ แสดงออกให้เห็นว่าพระองค์เป็นพระเจ้าแห่งความรัก ไม่ว่าใครจะเรียกพระองค์ว่าอย่างไร แต่พระเยซูก็เป็นพระเจ้าที่ได้สำแดงความรักให้กับเราทั้งหลายเพราะพระองค์เลือกที่จะแสดงความรักนั้นเพราะมันเป็นพระลักษณะของพระเจ้า แม้ว่ามนุษย์จะไม่รักพระเจ้ามันก็ไม่ได้ทำให้คุณสมบัติความเป็นพระเจ้าลดลง ดังนั้นพระเยซู แสดงความรักของพระองค์ให้กับมนุษย์ ก็เพื่อจะให้มนุษย์ได้มีสันติสุขได้รับความรักที่แท้จริงเช่นเดียวกัน หนุนใจเราว่าการที่เรายังแสดงความรักและเป็นคนที่ให้ความรักกับคนอื่นแม้ว่าเราจะไม่ได้ความรักหรือความปรารถนาดีตอบแทนกลับคืนมา มันก็ไม่ได้ทำให้ความรักที่อยู่ในตัวเราหรือการเป็นคนที่รัก ของตัวเรานั้นสูญเสียไปเพราะนั่นยังเป็นบุคลิกลักษณะของเราที่จะได้ชื่อว่าเป็นคนที่เลือกแสดงความรัก ออกมาให้กับคนอื่น แต่ถ้าเราเลือกที่จะเกลียดครับเราก็ต้องได้รับผลของความเกลียดและเราก็จะได้ชื่อว่าเป็นคนเกลียดชังคนอื่น เป็นคนที่มีทัศนคติที่ลบเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้ายหรือเป็นคนที่มองคนอื่นๆในแง่ร้ายและได้รับผลของการเกลียดนั้น ก็ไม่มีความสุข ในพระคัมภีร์พระเยซูได้พูดถึงชายคนหนึ่งที่เขาติดหนี้เจ้านาย200ล้านบาท เนี่ยครับถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ200ล้านบาท แล้ววันหนึ่งเจ้านายก็เรียกเขาไปเอ้ยได้เวลาใช้หนี้แล้วนะ เอามาใช้หนี้เราได้แล้ว ทาสคนนี้บอกว่าโอ้ผมไม่มีเลยครับ ขอผัดไปก่อนได้ไหมครับ อ้อนวอนเจ้านายเจ้านายเห็นใจ ไม่ใช่แค่ผัดไปเท่านั้นนะ แถมยังยกหนี้ให้ตั้ง200 ล้านแน่ ไม่ต้องเอามาคืนด้วย นะครับแล้วผู้ชายคนนี้ก็ออกไปอย่างน่าชื่นตาบานว่าไม่ต้องใช้หนี้200 ล้านแล้ว แต่ไปเจอเพื่อนทาสคนหนึ่ง ที่ติดหนี้ตัวเอง200 บาท โอ้ไอ้นี่มันติดหนี้เรานี่200 บาท ก็ไป จับคอเสื้อเพื่อนมาแล้วก็บังคับบอกว่าเนี่ยแกเอาเงินมาคืนฉัน200 บาทเดี๋ยวนี้ เพื่อนคนนั้นก็บอกโอ้เรายังไม่มี ขอผัดไปก่อนได้ไหม ชายคนนั้นบอกไม่ได้ ต้องเอามาคืนเดี๋ยวนี้ แล้วก็จับเพื่อนของเขาไปขังไว้ในคุก เพื่อนคนอื่นๆเห็นก็โอ้โหน่าเศร้าจังเลยเนาะ ผู้ชายคนนี้เพิ่งได้รับการยกหนี้มา200 ล้านแต่ไปทวงหนี้จากคนอื่นเพียง200 บาท นะครับ ในที่สุดเพื่อนๆก็ไปรายงานให้กับเจ้านายทราบอีกครั้ง แล้วเจ้านายก็มาเอาตัวทาสคนนี้กลับไปพิจารณาคดีใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะครับแล้วก็ยกเลิกคำสั่งเดิมซะ จับทาสคนนี้ไปขังไว้ในคุกแล้วบอกว่า จงใช้หนี้เราให้หมด ถ้าเราเลือกที่จะเกลียด เราก็ได้รับผลของความเกลียดชัง พี่น้องครับ ผลที่ได้รับจากการเกลียดเราอาจจะกลายเป็นคนที่ทำร้ายตัวเองและทำร้ายคนอื่นเราอาจจะสูญเสียอิสรภาพของชีวิตให้กับความเกลียดที่ครอบงำชีวิตของเรา มีคนหนึ่งได้กล่าวไว้ว่าถ้าเรามัวแต่เกลียดเราก็ไม่รู้จักที่จะรัก ขอพระเจ้าช่วยเรา ที่เราจะเลือกที่จะมีความรักเพื่อค้นหาสันติสุขของชีวิตในวาระของเรา อย่างที่สองครับ เมื่อเราจะพบสันติสุขเราจะต้องมีการต่อสู้ ก่อนสุดท้ายที่เราจะพบกับสันติสุขการต่อสู้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราอยู่เสมอๆไม่ว่าจะเป็นปัจจุบันที่เราได้เห็นสงครามระหว่างประเทศต่างๆการต่อสู้ระหว่างเผ่าพันธุ์การแย่งชิงระหว่างอะไรต่างๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงหน้าแล้งเรากลับไปดูบ้านเราที่ต่างจังหวัดเนาะมีการต่อสู้แย่งชิงน้ำเพื่อทำนากันเยอะแยะเลยนะครับช่วงหน้าฝนไม่มีใครแย่งแล้วครับมีแต่ผลักน้ำออกไปอย่าให้เข้านาฉันอย่าให้เข้าบ้านฉันแต่ช่วงหน้าแล้งเป็นไงครับน้ำจงมาน้ำจงมานะครับก็เกิดการแข่งแย่งเกิดการเกลียดเกิดการต่อสู้กันเกิดขึ้น พี่น้องครับบางครั้งการต่อสู้ เราอาจจะใช้เพื่อให้ยุติความรุนแรงแล้วก็นำไปสู่สันติสุขได้ นั่นคือการปราบปรามสิ่งชั่วร้าย แต่ก่อนที่จะไปถึงไม้กางเขนครับพระเยซูคริสต์ก็ต่อสู้เหมือนกัน ต่อสู้กับฝ่ายเนื้อหนัง ฝ่ายเนื้อหนังบอกพระเยซูว่าโอ้อย่าไปเลยไม้กางเขนมันเจ็บปวดมันทรมาน แต่พระเยซูก็อธิษฐานกับพระเจ้าอย่างหนักขอกำลังจากพระเจ้า เช่นเดียวกันครับทุกวันนี้เราก็ต่อสู้หลายสิ่งหลายอย่าง เราก็ต่อสู้กับตัวเองก็มีนะครับต่อสู้ทางความคิดต่อสู้ทางกฎหมายต่อสู้ทางหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้น นะครับอาจารย์เปาโลในพระคัมภีร์ได้บอกว่าชีวิตของเปาโลมีสองคน คนที่หนึ่งคือเปาโลดี เปาโลดีเนี่ยต้องการที่จะทำสิ่งที่ดีเสมอๆแต่มีอีกเปาโลหนึ่งก็คือเปาโลที่คอยขัดขวางการทำดีของเปาโลดี เปาโลต้องเลือกว่าจะ ทำอะไร การต่อสู้เกิดขึ้นในชีวิตของอาจารย์เปาโลเฮ้ยฉันอยากเป็นคนดีฝั่งนี้บอกเอ้ยอย่าเลยเป็นคนดีอายคนอื่นเขาอย่าทำเลยอย่านี่เลย แต่เปาโลต้องเลือกครับถ้าจะมีสันติสุขที่แท้จริงของชีวิตเปาโลก็ต้องเลือกเพราะฉะนั้นหลายครั้งเราก็ต้องเลือก ต่อสู้กับตัวเอง และหนุนใจที่จะเลือกฝ่ายดีครับ เลือกทำในสิ่งที่ดี ที่พระเจ้าอิสระให้เราเลือกเพื่อจะทำในสิ่งที่ถูกต้อง มีคำอธิษฐานของผู้รับใช้ของพระเจ้าคนหนึ่งชื่อว่าเซนต์ฟรานซิสแห่งอัสซิซี ผมจะอ่านให้ฟังและอยากจะให้เรานั่งคิดใคร่ครวญ ตามไปทีละข้อ ท่านอธิษฐานกล่าวว่าข้าแต่พระเจ้าโปรดให้ข้าพระองค์เป็นเครื่องมือแห่งสันติของพระองค์ ที่ใดมีการเกลียดชัง ให้ข้าพระองค์หว่านความรัก ที่ใดมีการบาดหมาง ให้หว่านการยกโทษ ที่ใดมีการแตกร้าว ให้หว่านสามัคคีธรรม ที่ใดมีการสงสัย ให้หว่านความเชื่อ ที่ใดมีความว้าวุ่นท้อถอยให้หว่านความหวัง ที่ใดมีความมืดมนให้หว่านความสว่าง ที่ใดมีความโศกเศร้าให้หว่านความยินดี โอข้าแต่พระอาจารย์ อย่าให้ข้าพระองค์แสวงหาการประเล้าประโลมใจ แต่ประเล้าประโลมใจผู้อื่น มิใช่แสวงหาความเข้าใจแต่พยายามเข้าใจผู้อื่น มิใช่แสวงหาความรัก แต่รักเขาเพราะด้วยการให้ ทำให้ข้าพระองค์ได้รับ ด้วยการยกโทษข้าพระองค์จึงได้รับการยกโทษ และในความตายนั่นเองทำให้ข้าพระองค์ได้รับชีวิตนิรันดร์ นี่คือคำอธิษฐานของเซนต์ฟรานซิสแห่งอัสซิซี ที่ให้เราได้เลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องเพื่อพบกับสันติสุขที่แท้จริงของชีวิต พระเยซูจึงสรุปว่าเรามอบสันติสุขให้กับท่าน สันติสุขที่เราให้ท่านนั้นเราไม่ได้ให้อย่างที่โลกให้ อย่าให้ใจของท่านเป็นทุกข์อย่ากลัวเลย เพราะฉะนั้น ค้นหาสันติสุข ของชีวิตได้จากพระธรรมปัญญาจารย์ เรื่องของวาระสองวาระ ที่ทำให้เราได้คิดถึงสันติสุขที่แท้จริงในชีวิตของเรา 1. ตัดสินใจเลือกเพื่อจะได้ชื่อว่าเป็นคนที่มีความรัก 2. ต่อสู้เพื่อจะชนะตัวตนที่ไม่ดีและมีสันติสุขด้วยตัวตนที่ดีด้วยกำลังที่มาจากพระเจ้า ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ สาธุการข้าแต่พระเจ้าพระบิดาผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งความรัก และขณะเดียวกันพระองค์ก็ทรงรู้ว่าข้าพระองค์ทั้งหลายอ่อนแอ แต่ขอกำลังที่มาจากพระองค์เพื่อข้าพระองค์หลายจะสำแดงความรัก เพื่อข้าพระองค์หลายจะเลือกทำในสิ่งที่เหมาะสมและถูกต้องเพื่อข้าพระองค์หลายจะเลือกทำในสิ่งที่ดี ข้าแต่พระเจ้าที่บิดาโปรดสอนข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้มีสันติสุขในพระองค์เลือกที่จะทำสิ่งที่ก่อให้เกิดสันติสุขที่แท้จริงในชีวิต ขอพระเยซูคริสต์ทรงนำพาข้าพระองค์ทั้งหลายประทานกำลังในการทำงานตลอดทั้งวันนี้ ขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยให้มีความปลอดภัยให้รับพระพรทั้งร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณอยู่ในพระคุณความรักของพระองค์ ขอสันติสุขของพระเจ้าอยู่กับเราทั้งหลายตลอดทั้งวันนี้ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระเจ้าเป็นความรักประจักษ์ในพระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักอันใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำกระแสชน โฟกล้างดวงกมล ปุถุชนพ้นราคี อาเมน พระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ